วันนี้เรา วันที่2นะครับ ของการเรียนอิติวุฒกะนะครับอิติวุฒกะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เรา เรียนอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โหภาพเพียบเลย เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับ วันนี้12เดือน5 65ผิดครับผิด65นะครับเป็น ศีลข้อ2นะครับศีลข้อ2ศีลข้อ ที่2นะครับศีลข้อที่2ก็มีเราก็เรียน อานิสงส์นะครับ อานิสงส์ ครับถ้าเรารักษาได้อานิสงส์จะได้อะไรบ้างแล้วก็เป็นอะไรครับวิบากนะครับวิบาก ถ้าศีลข้อ2เราวิบัติแล้วครับเราก็จะรู้ว่าวิบากมันเราจะเป็นยังไงนะครับวิบากกรรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ตัวอย่างอื่นๆนะครับ ให้ถามตอบกันครับสนุกสนุก ดูว่า จริงๆแล้วเราศีลข้อ2เราดีหรือยังนะครับศีลข้อ2เราดีหรือยังโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเรียน ไปดูอิติวุฒกะกันเลยนะครับ ผมแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งครับ ทุกท่านเห็นหน้าจอไหมครับตอนนี้ อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อ2ครับมีอยู่9ข้อนะครับมีอยู่9ข้อ ศีลข้อ2คืออะไรครับ อทินนาทานนะครับอทินนาทานาก็คือการลักทรัพย์นะครับ ก่อนที่เราจะ มาพูดถึงอานิสงส์นะครับ ทรัพย์นะครับทรัพย์มี2ประเภทนะครับทราบไหมครับว่ามีประเภทไหนบ้าง
เคลื่อนที่ได้กับเคลื่อนที่ไม่ได้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้นะครับ ทรัพย์นะครับ ทรัพย์ มี2ประเภทนะครับก็คือเคลื่อนที่ได้นะครับ เคลื่อนที่ ได้ และ เคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ นะครับ เคลื่อนที่ได้คืออะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ เงิน
เงินสิ่งของอะไรพวกนี้ค่ะ
สิ่งของ
รถยนต์ อะไรพวกนี้
มะม่วงใช่ไหมครับ <laughs> เนี่ยครับ
ที่เราสามารถเอาไปไหนได้
พวก ถูกต้องครับ ส่วนทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้คืออะไรครับ เช่น
ที่ดินบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พวกที่ดิน
อสังหาริมทรัพย์
บ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ พวกอาคารบ้านเรือนต่างๆครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง ถ้าเราจะ ทำผิดข้อลักษณะของการทำผิดศีลข้อ2ของทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ครับ คืออะไรครับ มีตัวอย่างไหมครับ ก็หยิบไปโดยไม่ได้รับอนุญาตฉกชิงวิ่งราวบ้าง หยิบมาเป็นของตัวเอง หยิบของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองบ้าง ครับ ก็เนี่ยครับ ลักษณะของการทำผิดศีลข้อ2ของ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้นะครับ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ ส่วนทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ครับ เราจะทำผิดศีลข้อ2ได้ยังไงครับ ลักษณะของการทำผิดศีลข้อ2ถ้าเราจะ เอามาเป็นของเราครับ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้
ก็
ก็ก๊อปปี้เขามาไหมคะ
การปลอมแปลง สารอะไรพวกนี้ค่ะ
ไปโกง
ไม่
ใช่ครับ
เข้ามาค่ะ
เปลี่ยนชื่อหาอุบายในการโกงปลอมแปลงเอกสารซื้อขายอะไรพวกนี้ครับ ที่เปลี่ยนเจ้าของครับ เปลี่ยนชื่อเจ้าของเดิมเป็น ของ อีกคนนึง หรือของเราโดยที่เจ้าของเดิมครับ เขาไม่ได้ยินยอม ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะคร่าวๆที่อันนี้ ต้อง ผู้เรียนนะครับ จะต้องทราบก่อนว่ามันมีแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่าอานิสงส์ของการรักษาศีลข้อ2ครับ มีอะไรบ้าง ข้อ1ครับ เป็นผู้มีทรัพย์มาก ถ้าเราไม่ลักขโมยนะครับ ถ้าเราไม่ลักขโมย ก็จะเป็นผู้มีทรัพย์มาก ส่วนถ้าเราเป็นไงครับ รับ ผิดศีลข้อ2เยอะๆ ก็จะเป็นผู้มีทรัพย์น้อย นะครับ ทีนี้เดี๋ยว จะอธิบายพร้อมกันครับ ลักษณะของ ข้อ2มาข้อ2ก่อนนะครับ ข้อ2นะครับ มีผู้มีทรัพย์เยอะ รักษาศีลข้อ2ได้ มีทรัพย์เยอะ ส่วนถ้าผิดศีลข้อ2ครับ มันก็จะ พูดง่ายๆว่าแทบจะไม่มีเลย มีนิดเดียวเลยครับ ทีนี้อาจจะสงสัยกันครับว่า มีทรัพย์มากกับมีทรัพย์เยอะเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ ผู้เรียนเก่าทราบไหมครับ
มีทรัพย์มากประมาณแบบ พอกินพอใช้อย่างเงี้ยป่ะคะ แต่ว่ามีทรัพย์เยอะคือแบบใช้ยังไงก็ไม่หวัดไม่ไหวแบบนี้นะคะ
มี ถูกครึ่งเดียวครับมีทรัพย์มากก็คือมันมีมากครับมันมี เฮ้ยมันมีมากคือมากมายก่ายกองเลยครับแต่มันก็ยังมีวันหมดไหมครับมีทรัพย์มากเนี่ย
มีวันหมดค่ะ
มีวันหมดนะครับแต่มันมีเยอะไม่มันมีมากมันมีวันหมดแต่ทีนี้มีทรัพย์เยอะนะครับ มันมีวันหมดไหมครับ
ไม่มีวันหมดค่ะมันเยอะ
ใช่ครับคือมันมาเรื่อยๆครับพอมันพร่องหน่อยหรือแบบ หายไปหน่อยคือมันจะมีมาเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆมีเยอะไปหมดครับมันไม่มีวันหมดเลยครับ เนี่ยครับคือความหมายของมีทรัพย์มากครับมีทรัพย์เยอะถ้ารักษาศีล ข้อ2ได้นะครับถ้า รักษาศีลข้อ2ได้ ทีนี้มาข้อ3ครับ มีทรัพย์มั่นคงถาวร ถ้าเรารักษาศีลข้อ2ได้ครับมีทรัพย์มั่นคงถาวร คือทรัพย์นั้นๆนะครับมันจะไม่ถูกเปลี่ยนมือ อันนี้คือทรัพย์มั่นคงถาวรคืออะไรครับ คือทรัพย์ที่เป็นอะไรครับเคลื่อนที่ไม่ได้ เนี่ยครับมีทรัพย์ที่มั่นคงถาวร ทรัพย์มันจะไม่เปลี่ยนมือครับ ส่วนคนที่รักษาศีลข้อ2ไม่ดีครับผิดศีลข้อ2เยอะๆทรัพย์มันจะไม่มั่นคงถาวรครับเป็นไงครับประเภท ดาวน์รถมา สักพัก เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ จะใกล้จะหมดแล้วไปรีไฟแนนซ์อีกบ้านเหมือนกันครับ บ้าน เฮ้ยใกล้จะผ่อนหมดเราก็ต้องไปรีไฟแนนซ์คือมันเอาเข้าไปมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของเราแค่แป๊บเดียวครับ สุดท้ายมันก็ต้องออกไป ลักษณะนี้ครับคือ ข้อ3ครับมีทรัพย์มั่นคงถาวรฉะนั้นคนที่ผิดศีลข้อ2ครับทรัพย์มันจะไม่มั่นคงถาวรครับ มันจะเป็นของเราแป๊บเดียวแต่มันจะหายไปละ มันจะเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆครับมันจะไม่ใช่ของเรา นะครับ ข้อ4นะครับ ได้ทรัพย์ตามที่ต้องการอย่างฉับพลัน คนที่รักษาศีลข้อ2ดีครับได้ทรัพย์ตามที่ต้องการอย่างฉับพลัน ถามผู้ฝึกเก่าหรือพี่เลี้ยงครับจริงไหมครับได้ทรัพย์ตามที่ต้องการอย่างฉับพลันเคยไหมครับแบบว่าเอ๊ะวันนี้อยากกิน KFC แล้ว KFC มันก็มาให้ครับ เอ๊ะวันนี้อยากได้ อะไรสักอย่างครับเดี๋ยวมันมาให้ครับ เคยไหมครับ
เคยค่ะอาจารย์ <chuckles> เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆ
ใช่ครับ
เคยแต่ไม่บ่อย
ครับฉะนั้นคนที่รักษาศีลข้อ2ดีๆแล้วก็คือมีบุญนะครับ ได้ทรัพย์ตามที่ต้องการอย่างฉับพลันเลย ทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่หมายถึงว่าต้องเป็นเงินทองนะครับเงินทองอย่างเดียวมันจะเป็น อย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็สิ่งของต่างๆนะครับอย่างอื่นได้ด้วย แล้ว ของผมมาประจำครับ ลักษณะของ อย่างของ ผมอยากได้ถุงใส่แกงครับถุงใส่แกงไป ใส่ แกงไปใส่บาตรครับ วันนั้นครับแล้วก็อยู่ดี อาจารย์เอกก็บอกว่าเนี่ยผมซื้อถุงใส่แกงให้ผมงงเลย กำลังจะกดสั่งเอาอาจารย์เอกกดสั่งให้ละ ก็มีนะครับบางทีอยากกิน โน่นอยากกินนี่หรืออยากจะ อยากได้ กล่องอยากได้ของอะไรสักอย่างครับที่มันไม่ได้เหมือนกับว่าหายากมากครับ มีคนเอามาให้นะครับมีคนเอามาให้ นี่ครับลักษณะของการที่ คนที่รักษาศีลข้อ2ได้ดีแล้วก็ ทำบุญไว้นะครับทำบุญทำเหตุไว้นะครับ <coughs> ถ้าเราไม่ทำเหตุไว้นะครับของเหล่านั้นนะครับมันจะไม่มาหาเรานะครับก็คือพูดง่ายๆคือเราต้อง ทำทานเป็นทุนของเราไว้ก่อนนะครับทำทานเป็นทุนของเราไว้ก่อน โอเคครับมาข้อ5นะครับใครก็มาปล้นไม่ได้ไฟไม่ไหม้ น้ำไม่ท่วม เอาละสิ เป็นไงครับท่านที่รักษาศีลข้อ2ดีๆปล้นไม่ได้ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วม กลับกันละครับ โจรก็ขึ้นบ้าน เดี๋ยวก็ไฟไหม้เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวอันนี้รวมไปถึงมดขึ้นปลวกกินปลวกเจาะอะไรอย่างนี้ครับ รวมครอบคลุมตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับคนที่บ้านไฟไหม้ เห็นไหมครับคนที่บ้านน้ำท่วม คนเหล่านั้นครับถามว่าเขาโดนคนเดียวไหมครับ ก็ไม่ได้โดนคนเดียวนะเขาโดนกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับเขาจัดเหมือนกับพูดง่ายๆคือเป็นวงกรรมหรือวงยูเนียนนั่นเอง คือวงของคนที่ผิดศีลข้อ2เขาก็จับไปรวมกันครับเวลาโดนไฟไหม้ น้ำท่วมแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยครับ เขาจะโดนพร้อมๆกัน เขาจะโดนพร้อมๆกันคือธรรมชาติมาเอาคืนนะครับธรรมชาติมาเอาคืน เนี่ยครับลักษณะคนที่ ผิดศีลข้อ2มาอันเนี้ยตรงเนี้ยครับ ข้อ5นะครับค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งนิดหน่อย คือ ลักษณะของไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ คือเวลาไฟไหม้น้ำท่วม ลักษณะมันเกิดจากภัยธรรมชาติใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเขาผิดศีลข้อ2กับแค่เฉพาะตัว บุคคลคนเดียวหรือเปล่าครับหรือเป็นกลุ่มหรือเขาไปยังไงครับพอจะทราบไหมครับ
เหมือนเขาไปขโมยของ ที่เป็นสาธารณะนี้ไหมคะเขาเลยโดนเยอะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
ไปขโมยของหรือเบียดเบียน ของสาธารณะนะครับ ผมถามผมมีคำถามนะเบียด <coughs> พวก ร้านแผงลอยตาม ฟุตบาทผมว่า เนี่ยครับผิดศีลข้อ2ไหมครับ
ผิดค่ะ
ผิดนะครับเพราะว่าเขาเบียดเบียนอะไรครับเบียดเบียนทางเดินของคนอื่นๆนะครับเบียดเบียนทางสัญจรของคนอื่นๆแล้วก็มาตั้งแผงของตัวเองเพื่อที่จะอะไรครับ หารายได้เข้าตัวเองถูกต้องไหมครับ
อ่า พวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เป็นค่ะ
ฉะนั้น ถูกต้องครับฉะนั้น คนเหล่านี้ครับ เงินมันจะไม่อยู่กับมือครับมันก็เดินมาเมินมาเงินออกเงินมาเงินออกออกออกวนๆอย่างเงี้ยครับ คือถ้าไม่รักษาศีลข้อ2ครับยังไงก็เป็นไงครับไม่มีทางที่จะ มีเงินเก็บมี
รักษาทรัพย์ได้นานอะไร
รักษาทรัพย์ไว้ได้ถูกต้องครับถูกต้อง
อาจารย์คะอย่างเงี้ยคนที่เขาไม่ได้เรียนอ่ะเขาก็ไม่รู้นะเขาก็คิดว่าเอ้ยเขาเป็นอาชีพแบบเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างทำอาชีพสุจริตแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับจิตมันยึดติดอยู่ครับว่ามันต้องตื่นมามันจะต้องไปขับรถส่งคนส่งคนมันต้องสู้ชีวิตอย่างนี้อย่างนี้เขาไม่รู้หรอกครับว่าในอดีตเขาเคยผิดศีลข้อสองมานะครับ ถามว่าถ้าเขารู้เขาจะทำไหมครับ เขาก็ไม่ทำ
ไม่ทำ
ใช่ครับ ว่าบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็ยังอยู่ในระหว่างเรียนรู้ การรักษาศีลนะครับว่าเขาก็ดัดไปเรื่อยๆครับคือกฎแห่งกรรมเขาก็พยายามสอนสอนไปเรื่อยแต่ถ้า เขารู้ตัวก็ดีถ้าเขาไม่รู้ตัวก็ ดำเนินไปตามกฎแห่งกรรมของสังสารวัฏนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับ มันจะต้องไปโดนครับที่บอกว่ามันยังไม่เห็นโทษต้องไปโดนก่อนครับมันถึงจะเข้าใจ นะครับ <coughs> อ่ะโอเคครับมาข้อ6ครับมีทรัพย์โอฬาร มีทรัพย์โอฬารนี่หมายความว่าไงครับ ทราบไหมครับ
ทรัพย์เยอะมากค่ะ
เป็นพวกอภิมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยไหมคะ
อืม อืม มีใครให้มากกว่านั้นไหมครับ
พระมหากษัตริย์ค่ะ <laughs>
มีทรัพย์มหาศาลและปราณีต
บ้านใหญ่หรือ
อ๋อ
อืมก็ใช่นะครับก็คือ เป็นมีทรัพย์ที่ได้ทรัพย์ที่เดี๋ยวผมลบตรงนี้กันเกะกะนะครับ มีทรัพย์ที่ เป็นไงครับถ้าพูดง่ายๆมีของดีครับ มีของดี ของดีมีคุณภาพครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ คนที่ใช้ อะไรล่ะ อาจจะเป็นมือถือยี่ห้อเกรดต่ำครับ ยี่ห้อเกรดต่ำๆ กับยี่ห้อของยี่ห้อเกรดสูงๆครับ อันไหนคนไหนเขามีทรัพย์โอฬารครับ
เกรดสูงค่ะ
เกรดสูง
เกรดสูงนะครับ เห็นไหมครับว่าบางคนอยู่บ้านสังกะสีอยู่บ้านไม้
สูง
บางคนอยู่เป็นหรูหรา เป็นแทบจะเหมือนพระราชวังเลยครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่ามีทรัพย์โอฬารยี่ห้อรถหรือของข้าวของเครื่องใช้ครับ คนที่มีทรัพย์โอฬารเขาจะ สังเกตทรัพย์รอบกายเขานะครับเขาไม่ใช่แบบเสื้อหรือกางเกงตัว39 บาทครับ เสื้อกางเกงเขาแทบจะมีคุณภาพมากเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้มือถือรถเนี่ยครับเขาจะมี แต่ของคุณภาพ ที่อยู่ ก็มี เป็นของคุณภาพที่ดีครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าทรัพย์โอฬาร ก็คือเป็นของคุณภาพสูงครับคุณภาพ ของคุณภาพนะครับส่วนท่านที่ผิดศีลข้อ2เยอะๆนะครับเวลาทรัพย์มันมาครับ เป็นไงครับ เคยเห็นไหมครับ ว่าแบบบางคน แปลกใจไหมครับว่าบางคนที่เกิดมาในตระกูลดี มีฐานะบางคนเกิดมาในตระกูลเป็นไงครับแทบจะขอทานแล้วด้วยซ้ำ แบบแรงแค้นเลย เนี่ยนะครับผลของการ รักษาศีลข้อ2และการผิดศีลข้อ2นะครับ ทรัพย์คุณก็สำรวจตัวเองได้เลยครับว่าทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ครับมัน โอฬารไหม มันมีคุณภาพไหมหรือมันแค่เกรดต่ำ เป็นของก๊อปหรือเปล่า ดูได้นะครับดูได้นะครับ โอเคครับมาข้อ7ครับ ความเป็นใหญ่เป็นโต ความเป็นใหญ่เป็นโตแน่นอนนะครับพอ มีทรัพย์มากมีทรัพย์เยอะมีทรัพย์มั่นคงถาวรนะครับมีทรัพย์โอฬารพวกนี้ครับคนเหล่านี้ครับรักษาศีลข้อ2ไว้ดีครับเขาจะไม่ไปขโมยไม่เบียดเบียนใครครับ เขาก็จะเป็นไงครับ เป็นใหญ่เป็นโตคนเขาก็จะไว้ใจฝากของฝากนู่นได้เพราะเขารู้ครับว่าจิตเขารู้ว่าคนคนนี้เขาไม่ขโมยอยู่แล้ว เขาก็จะนับถือหน้าถือตาว่าคนคนนี้เป็นคนดีนะ มีความเป็นใหญ่เป็นโตครับ สังเกตว่า คนที่ คนที่อยู่ มีบ้านอยู่ตามสลัมหรืออะไรพวกนี้ครับกับคนที่มีบ้านอยู่ หรูหราโออาครับใครเป็นใหญ่เป็นโตมากกว่ากันครับมันก็เห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่าคนที่เขา มีบ้านใหญ่โตหรูหราโออานะครับ เขารักษาศีลข้อ2มาดีแล้วเขาก็ทำเหตุทำบุญมาดีนะครับทำบุญมาดีนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือข้อ7 8ไม่รู้จักคำว่าไม่มี เป็นไงครับมหาเศรษฐีหรือ คนที่เขาทำบุญมาดีรักษาศีลข้อ2มาดีมี ทรัพย์มากแล้วครับ ถามเขา เขาจะมีไหมครับคำว่าไม่มี มีตังค์ไหม เขาจะตอบไหมครับว่าไม่มี เนี่ยครับ มีรถใช้ไหมมีบ้านอยู่ไหมมีข้าวกินไหมเขาไม่เคยตอบนะเขามีตลอดครับ ส่วนเราเนี่ยครับเป็นไงครับหันมาดูตัวเราเอง มีตังค์ไหม ไม่ค่อยมีครับ มีนิดเดียวเนี่ยครับ มีข้าวกันไหมกลางวันเนี่ยไม่มีครับ มีบ้านไหมไม่มีมีมันจะไม่มีไปเรื่อยครับฉะนั้นคนที่เขารักษาศีลข้อ2มาดีครับ เขาก็จะไม่รู้จักนะครับคำว่าไม่มีเขาจะมีอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ อยากได้ทรัพย์ตามที่ต้องการอย่างฉับพลันเนี่ยมันยังไงก็มีมาแน่นอนยังไงก็มีมาแน่นอน เราก็สำรวจตัวเองนะครับว่า เราเข้าข่ายข้อนี้ไหมครับ ถัดมานะครับข้อ9ข้อสุดท้ายอยู่อย่างสบายไม่เดือดร้อน นี่ครับคนที่รักษาศีลข้อ2ได้นะครับอยู่อย่างสบายไม่เดือดร้อน คนที่ ศีลข้อ2ไม่ค่อยดีเป็นไงครับ อยู่สบายไหมครับมันต้องดิ้นรนถูกไหมครับ หาเช้ากินค่ำ ขายของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่อะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยหลายอย่างครับหลายอาชีพที่อยู่ไม่สบายครับแล้วก็เดือดร้อนเพราะอะไรครับต้อง ขนขวายหา เช้ากินค่ำทุกวันครับไม่งั้นเป็นไงครับเงินมันขาดมือ ฉะนั้นคนที่รักษาศีลข้อ2นะครับ ก็จะได้อานิสงส์9ข้อนี้ไปนะครับ9ข้อนี้ไป ส่วนคนที่รักษาศีลข้อ2ได้ไม่ค่อยดีนะครับก็จะ พลิกกลับทั้งหมดนะครับพลิกกลับทั้งหมด ไม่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 ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับทีนี้ เมื่อวานนะผมลองให้ทุกท่านดูไปแล้วมาวันนี้อีกลองอีกครับลองแบบรวดเร็วเลย เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับเหมือนเดิม กากบาทใช่ไหมครับ
กองอะไร
สามเหลี่ยม
ก็ใส่ทหารเป็นก็เทใส่ถุง
สามเหลี่ยม แล้วก็อะไรครับแล้วก็วงกลม
แล้วก็
แต่ผม
ใช้อันนี้
อันนี้ผมเอาของผมเป็นหลักนะครับ
กวาด กวาดลงถุง
ครับเดี๋ยวไปช่วยพี่พิวกวาดก่อนดีไหมครับ แซวเล่นนะครับผมมิวไมค์ก่อน โอเคครับ มีผู้มีทรัพย์มากครับผมขอบอกว่าไม่มีครับ ของผมเมื่อก่อนศีลข้อ2ไม่ดีเลยครับ มีนิดๆนิดๆหน่อยๆครับของผมเป็นอย่างนี้ครับ ค่อนข้าง ค่อนไปในทางที่ ไม่มีนะครับ ถูกจำกัดไว้ด้วยอาจจะมีศีลข้ออื่นตามมานะครับแต่ผมยังไม่พูดถึงนะครับ มีทรัพย์เยอะเนี่ยผมไม่มีแล้วใช้แล้วมันหมดไปแน่นอน มีทรัพย์มั่นคงครับ มั่นคงเป็นบางอย่างครับผมใส่กากบาทเลย มีได้ทรัพย์ที่ต้องการอย่างฉับพลันเนี่ยบางทีมานะครับบางทีมา อันนี้พูดถึงปัจจุบันนะครับพูดถึงปัจจุบันใครก็มาปล้นไม่ได้ ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วมมันไม่มีให้ ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีไม่เคยโดนน้ำท่วมไม่ เราก็ดูมีทรัพย์โอฬาร สิ่งที่ผมใช้ก็ถือว่าโอฬารนะครับมีคุณภาพอยู่ มีความเป็นใหญ่เป็นโตนะครับไม่มีนะครับ ไม่มี รู้จักคำว่าไม่มีนะถูกต้องรู้จักคำว่าไม่มีเลยไม่มีมาเยอะเลยผมทุกวันนะครับ อยู่อย่างสบายไม่เดือดร้อนผมก็ เดือดร้อนอยู่ครับ เดือดร้อนอยู่ ใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยค่อนข้างที่จะ อันนี้คือมองกลางๆนะครับอันนี้ของผมเห็นไหมครับว่าของผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยรักษาไว้ดีละแต่เมื่อก่อนนะครับเป็นไงครับมันทำให้ส่งผลมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นศีลข้อสองของผมครับเมื่อก่อนผิดมาเยอะมาก ผิดมาเยอะมากเลย นะครับ ก็ผมก็รู้แล้วแล้วก็ผมก็ พยายามแก้ไปนะครับก็เดี๋ยวพอเราเรียนไปสูงๆเรื่อยๆแล้วครับเราจะรู้นะครับว่า วิธีการแก้ศีลทำยังไงครับมันมีเรียนอยู่นะครับ มีเรียนอยู่ ก็ลักษณะ <coughs> ก็อิติวุตกะศีลข้อ2ครับ หลักมีประมาณนี้ครับอาจารย์เฟิร์สกับอาจารย์จีมีเสริมไหมครับ
ก็มีเสริมนิดหน่อยค่ะ
เชิญครับ
ก็คือศีลข้อ2อะค่ะมันจะค่อนข้างละเอียด มันจะค่อนข้างละเอียดอ่อนมากก็คือให้เราลองไปทบทวนศีลข้อ2ของเราอะค่ะดู ว่าเรามีผิดตรงไหนบ้างมีพลาดพลั้งไปตรงไหนบ้างแล้วก็ค่อยกลับมาแก้ไขนะคะ ค่ะของจีก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
อาจารย์เฟิร์สแล้วครับ ไม่มีครับเมื่อกี้เหมือนเปิดปุ๊บปิดปั๊บเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เฟิร์สเลยครับก็ถ้า อาจารย์ทั้งสองท่านไม่มีอะไรเสริมแล้วเดี๋ยวผมจะปลด record ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการถามตอบนะครับ